เอาเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนชาวออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับ กลับมากับ Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ รอบนี้นี่คือตัวที่ผมเดาไว้เนี่ยมาแบบเป๊ะๆแล้วนะครับ ก็คือไอ้เจ้าซูเปอร์ไซย่าสาม Vegeta นั่นเอง เพราะว่าของอาโดคังเนี่ยเขาก็เพิ่งมาไปนะครับ ในเวลารุ่นน้องอย่าง Legend เนี่ยมันมาบ้างแล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเท่มากๆใน Legend นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างตู้กันก่อนเลยนะ ข้างตู้เนี่ยโอ้โหผมเพิ่งเห็นว่ามันเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นนะเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่วะเนี่ยศูนย์กี่ตัววะเนี่ยศูนย์สามศูนย์หกตัวเลยเหรอเฮ้ยหนึ่งหนึ่งในห้าล้านเหรอคืออะไรวะแป๊บนึงนะผมมาดูตู้อื่นก่อนนะ ผมว่าผมไม่ได้ไม่ได้ตาฝ้าฟางนะแป๊บนึงนะเฮ้ยมันปรับเลขใหม่นะครับ คือเมื่อก่อนมันจะเป็นแค่ ศูนย์จุดห้าร้อย นะ ตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่า ศูนย์จุดห้า ล้าน อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกมเนี่ยมันมันบั๊กหรือว่ามันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ดูละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็จะมีเป็น Vegeta ตัวใหม่นั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเท่มากๆ แล้วก็ท่าแอนิเมชันผมคิดว่านานมากๆ ท่า แอล เอฟ เนี่ยคิดว่าหลายๆคนแม่งชักปักชัวร์ๆนะครับอันนี้ แต่ว่าความสามารถมันค่อนข้างจะกลางๆนะครับ เดี๋ยวผมมาทำเรื่องความสามารถเต็มๆให้ทีหลังแล้วกันนะ goku ไดมานะครับ ตัวนี้ก็น่าหาเก็บเหมือนกัน ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีซูเปอร์สิบเจ็ดนะครับ ผมถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ได้เก่งมาก ดูจากคลิปล่าสุดเนี่ยคือเฉยๆแล้วนะครับ ท่านสาม แล้วก็เจ้า Vegeta อันนี้เนี่ยรู้สึกว่ากลางๆนะครับ zenkai มามีการแล้วก็กลางๆไม่ได้ดีมาก ตัวค่อนข้างจะกลางเลยทีเดียว ครั้งนี้ค่อนข้างจะ พูดจริงว่าใน patch นี้เล่นไม่ได้นะครับใช้คำนี้เลย คือ endurance ของมันความถึกของมันเนี่ยผมว่าแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยมันตัดอะไรใครไม่ได้นะครับ ถึงทั้งจะได้การในการเพิ่มความสามารถเข้ามาเนี่ยแต่ผมว่ามันแก้ได้ผิดจุดไปหน่อย ผมว่ามันแก้ได้ไม่ครอบคลุมพอ เพราะงั้นก็กลางๆนะครับ มาจินเบต้าอย่าหาเล่นโคตรกากนะครับ goku สามก็หาเล่นกากมาก ไอ้เจ้ามาจินคูก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็ฮามิกามะ number three เนี่ยก็พอประมาณนะครับ ส่วนใหญ่เราไป support หมดเลย พวก sparking ธรรมดานะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองตัวละครกันก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอลองเล่น Vegeta สักแป๊บนึงกัน ผมอยากเห็นว่าตอนเล่นจริงเนี่ยแอนิเมชันแอนิเมชันมันเป็นยังไงนะครับ หัวมันแหลมเปี้ยวนะ นี้มันกอดอกด้วยเวลามันไอ้นี่นะครับ มันสไลด์ข้างนะ Unique Gauge เหมือนจะขึ้นตอนที่เราเนี่ย standby แล้วก็เพื่อนถูกโจมตีนะครับ การ์ดเขียวไม่ใช่การระเบิดพลังนะ อันนี้น้อยมาก คือมันแอนิเมชันเหมือนระเบิดพลังเลยนะครับ กดการ์ดแล้วก็ได้การ cover change มา ห้า วิ ส่วนตัวผมว่าน้อยไปหน่อยนะ แค่ ห้า วินาทีเนี่ย โอเค การ์ดไม่มาแล้ว หกสิบเอ็ด combo ก็พอได้นะครับ โอ้โห หกสิบห้า combo อ่ะ เป็น super attack โอเค อันนี้ข้ามเลยกัน เดี๋ยวลองดูเวอร์ชันที่มันไม่ได้ แอล เอฟ ดูนะครับ เพราะว่าปกติมันเป็น แอล เอฟ เลยนะที่ผมเห็น แอล เอฟ คือมันนานมาก อันนี้คือถีบทิ้งเฉยๆใช่ไหม อ๋อ ก็จะเป็นยิงพลังตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเป็น Final Flash ก็คือเป็น แอล เอฟ ก็ถือว่าน่าสนใจมาก แต่ถามว่าตู้นี้เนี่ยจำเป็นต้องสุ่มไหม ส่วนตัวผมมองว่าไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้ว่าตัวเองเป็นผู้เล่นสาย pvp จ๋าๆเนี่ยไม่ได้สะสมตัวนะผมว่าตู้นี้เนี่ยข้ามไม่เลยนะครับ ไอ้เจ้าตู้แบบว่าเขาเรียกฉลองเนี่ยใกล้จะมาแล้ว แล้วก็เดือนนี้เนี่ยก็ยังมีตู้อื่นไหลเข้ามาแหละผมว่า เพราะว่ามันควรจะมีสองตู้แหละใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวลองดูนะครับ งบที่ผมมีนี่ก็คือ เก้าพัน เพชรเลยนะฮะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่ามา let's go อยากได้ Vegeta นะ ไม่ก็ goku ไดมานะครับ อันนี้คือเป้าหมายหลักผมเลยนะ โอ้โห เปิดมาพันแรก เปิดมาสามร้อยแรกเลยครับ multi แรกก็คือเริ่มน่าเกลียดแล้วนะ โอเค ต่อยเสมอ สามร้อย ไม่ถือว่าไม่ค่อยอะไรมากนะครับ แต่เป็นดาวสีแดงก็โอเคละ เป็นซิลเวอร์พูลนะครับ ยิงฟรีเซอร์ ไม่น่าได้อะไรนะครับ สามร้อยแรก ผมคิดว่าน่าจะเป็นใน Extreme สามตัวไปเลย ไม่ก็สองตัวแหละ อ่ะ สามตัวไปนะครับ ก็โอเค Extreme สามตัว เพิ่มดาวเพิ่มอะไรไปเลยครับ เดี๋ยวลองสักวน rotation หนึ่งก่อนเลยครับ step ตู้นี้ก็จะเป็นหก step ด้วยนะ ก็ใครจะสุ่มก็ระวังตัวระเบิดให้ดีนะครับ โอ้โห แม่งดาวแดงเหมือนกันยาวอุ้ย ทั้งไอ้เชี่ย โอ้โห step ที่สองมาจากห้าร้อยนะครับ เฮ้ย หรือนี่มันจะเป็นปีของผมจริงๆวะเนี่ย เฮ้ย Vegeta ไม่ได้เป็น blue โอเค ไม่รู้ว่า Vegeta มี blue หรือเปล่า ผมนี่ก็เริ่มหลอนเหมือนกันเลยครับ ไม่ไม่รู้แม่งมีร่าง blue ป่ะ โอเค เดี๋ยวผมเอา ไม่ต้องเอามือปุ่มมา skip แล้วกัน เพราะว่า ไม่บังดีกว่าบังดีกว่า อยากลุ้นป่ะ อยากลุ้นป่ะ สองนะครับ อย่าไปมาจิงคูนะขอร้อง โอ้โบลี่ไอเชี่ยไม่เกี่ยวมึงอะ โอ้โหมาจิงคูแม่งเอ้ยไอ้เชี่ย โอ้โหก็ถือว่าผมได้ตัวใหม่อยู่นะ แต่แบบ ไม่อยากได้ตัวนี้อ่ะ ไม่มี art ไม่มี art ข้างเลยครับ ไม่มี art นอน ไม่มี art อะไรเลย ผมหมุนโทรศัพท์แบบจะมือโปลิโอแล้ว โอเค อยากได้ Vegeta โอ้ Vegeta หรือ goku ไดมาก็ได้ ของ goku ไดมาก็ได้ ผมไม่มีไง ตู้นี้เนี่ย เฮ้ย ดีอยู่นะ ดราก้อนบอลนะครับ ก็โอเคการตี sparking มา ซัดทองแม่งเลย ไอ้แย่ มาซิลเวอร์พูลซูเปอร์ไซย่านะครับ ยิงชนะการันตี sparking หนึ่งตัวนะอันนี้ มาตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามเฮ้ยปีนี้มันปีของเราดิวะ ตัวที่สี่มา มาจิงคูมาอีกไหมโอทาเลส ตัวที่ห้าไป ตัวที่หกไป อืม ตัวที่เจ็ดไป โอ้โห แม่งเอ้ย เข็มจัด มันจะออกมาสุ่มหน้าแรกเรื่อยๆนะครับ ผมมีความเชื่อกับดวงผมเนี่ยว่าสุ่มหน้าแรกแล้วแม่งออกง่ายกว่า สุ่มแบบต่อเนื่องอะแม่งเหมือนเกลือแบบต่อเนื่องอะอันนี้แม่งเหมือน reset ดวงนะครับ ไม่รู้แม่งจริงป่ะเดี๋ยวเชื่อไปก่อน นี่ไงดราก้อนบอลอีกรอบนึงไง ตึงๆไปดิ พาซุปเปอร์ไซย่ามาตั้งแต่กำเนิดรอบนี้ โอเค ต่อยชนะแบบไม่มีอะไรนะครับ ต่อยชนะไป กว้างทิ้งไปฟรีเซอร์ เรนโบว์ไม่มีแม่ง sparking ธรรมดา ยิงไป โอลี่ไม่มาแม่ง ไม่มีอะไรเลย คือคาดหวังกับดาวสีฟ้ากับดาวอวกาศอะมีสองอันเนี้ยแม่งโอกาสได้สูงมากเลยครับหนึ่งอะ บรูโด ทูเลนอ่ะสามไปมา sparking โอ้โหเฮียเอ้ยมึงมาเวอร์ชั่นแบบฟรีเซอร์ซากากันให้หมด เอ้ยบูล่าอันนี้โอเคอยู่ จีนิวผมก็เจ็ดดาวแดงนะ ไม่เป็นไร ได้อยู่ เอาไปเล่นในเจ้าทัวร์นาเมนต์ ทัวร์นาเมนต์นี่คืออนาจัดนะครับแทนจะได้พันเพชรเสือกแพ้อีกนะฮะ ไม่น่าทะลึ่งลองทีมใหม่เลยนะลอง ผมจะไม่ลองหาทีมใหม่นะ จะเล่นแต่ทีมเดิมๆนะครับเท่าไหร่เนี่ย step ที่ห้าแล้วนะครับ เอ้ยดาวฟ้า มัน reset ดวง เฮ้ยบาดักมาชัวร์เชื่อผมไหมว่าบาดักแม่งมาเว้ยพ่อผมแม่งรักผมไงโอ้ยพ่อไม่รักกูแม่งเอ้ย อ่ามา อุ้ยบอลกิงกี้โอ้โหแต่มันมันการตัดแอนิเมชันทิ้งเหมือนกันนะมันเป็นการไม่ได้ดูแอนิเมชันอื่นอ่ะมันก็แค่การันตีอ่ะมันไม่ได้การันตีแบบหน้าตรงหน้าตู้ตัวใหม่อ่ะอ่ะผมเอามือปังปุ่ม skip ก่อนนะครับผมไม่อยากเห็นไงอ่ะตัวแรกคุยลินตัวที่สองเนลอ่ะมึงมาเซลซากาเฮ้ย fake away อ่ะ fake jump เนี่ยโอ้โหเฉยไม่เอาไม่เอาผู้เท่าเต่าเนี่ยเดี๋ยวผู้เท่าเต่าอ่ะแม่งอืมไปโกหังไอ้ไม่ใช่ชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะไอ้รองเท้ากันกระสุนเนี่ยปึ๊บโอ้โหไม่ไอ้ตัวนี้ไม่เงยไม่อยากตัวนี้ทีนะเออเดี๋ยวว่าโอเควะเออก็หกดาวไว้ยังเล่นได้สามพันห้าแล้วนะครับยังเงียบจัดๆอยู่นะไอ้พวกดาวน์โหลดดุง downloading เนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับแม่งไม่มีจริงเดี๋ยวนี้โอ้โหห้าลูกเหมือนกันอู้แต่ไม่ใช่ดาวสีฟ้าถ้าดาวสีฟ้าคือมันยังได้ลงได้ลุ้นนะครับมาต่อยชนะอีกแล้วฟิเซอร์ Get ready Super Saiyan มาแม่งลูกฟันยิงตายนะครับโอเคใช้ได้โอ้ยลุ้นว่ะมันไม่ใช่ดาวฟ้าดิตัวที่สองโอเคโอ้โหคุณเฮ้ยมันเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะมีคนดูมาครึ่งคลิปแต่ยังไม่ได้กดติดตามโอ้โหน้ำตาจะไหลแบบอ้าปากมันชอปเปอร์ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับยิ้มปริทำไมมันเป็นฟรีเซอร์ซาก้าเยอะจังวะแม่งหลุดมันหลุด rate มามั่วซั่วหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้โห fake sparking มึงให้ sparking กูเยอะจัดโอ้โหเฮ้ยไม่เอาไหน ศูนย์จุดห้า ล้านคือไหนเนี่ยอืมดูทรงแล้วมีต้องเติมแล้วงามไส้แล้วดูงี้เกลือจัดๆอย่างงี้ดูทรงแล้วอาจจะได้เติมนะครับคือผมอยากได้ goku ไดมะมากเลยนะมาแบบคอลเลกชันน่ะผมไม่มีของซีรีส์ไดมะเลยอะไอ้เจ้าทามากามิหนึ่งสองสามเฮ้ยดาวฟ้าผมก็ไม่มีทามากามิอ่ะรอบนี้พ่อรักผมชัวร์มาเถอะพ่อกลับบ้านแล้วจากการซื้อนมกลับมาแล้วแม่งซื้อนมนานจังวะปะดักมึงกลับมาแล้วเลพูเหรอโบลี่โอ้โหโบลี่จริงๆด้วยแอนิเมชันมันล็อกไงนี่แน่หลบได้ dodge ไปหนึ่งทีมาอยู่รอยก้อมกระจกแตกหรือเปล่ากระจกแตกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับกระจกแตกคือได้แค่นั้นแหละมากระจกแตกกูหน่อยปล่อยให้มันระเบิดไปเลยลูกกระจกแตกคือจบนะครับจบนะกระจกแตกแตกไหมแตกไหมแตกเออไม่เคยเห็นกระจกแตกเลยแม่งเอ้ยเอามือปุ่มบังไปก่อนนะครับผมไม่อยากเห็นปุ่ม skip นะอ่ะสองนะครับอ่ะสามนะครับปึ๊บ โอ้ยมึงมึงผิดเกรดกูไม่ได้อยากได้ตัวมึงเลยนะ vegeta โอ้โหแม่งหลุดแม่งหลุดมาไกลจัดโอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้ยมันขั้นสามเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ตัวนี้ แม่งหลุดจัด ไอ้นี่หลุด rate เกินนะครับมึงหลุดมาไงเนี่ยมึงตัวหลังสุดเลยเพื่อน แอนิเมชันกากๆอาจจะเป็นตัวดีก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะ ปึ๊บโอ้โหแม่งเขียวปีซุปเปอร์ไซย่าไม่มามาห้าพอร์ตเหมือนเดิมนะครับเมฆสีทองไม่มีจากโก้ไม่มาแม่งไม่มีอะไรเลย โอเคชวบอิสแทนคาเมคาเมห้านะครับ ยิงแบบวาร์ปก็ไม่ค่อยมีอะไรเอาตรงยิงวาร์ปเนี่ยแต่ว่าผมขออนุญาตเอามือบางปุ่ม skip นะครับถ้ามีแอนิเมชันพิเศษเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยอยากรู้อะไรมากนะครับ โอ้โหเคฟรีเซอร์ เราก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แอล สี่แล้วใช่ไหม อี ห้าใช่ไหมอ่ะ โอ้โหโบลี่มึงหลุดมึงหลุดผ้าเพื่อน ไม่ได้อยากได้โบลี่ โอ้ยเมทัลคูลเลอร์ผมจะไม่มีนะตัวเนี้ยเมทัลคูลเลอร์อ่ะ โอ้โหเหมือนจะไม่มีเหมือนจะเกลือเนี่ยโอ้โห ไอ้เออได้เมทัลคูลเลอร์มาผมไม่มีเมทัลคูลเลอร์นะครับเอาไปเล่นทัวร์นาเมนต์อะไรได้นะ Get ready Sparking มาเหมือนเดิมไหม โอ้โหลูกฟันอีกแล้วนะครับ เฮ้ยบาดักแม่งไปซื้อนมไม่เลิกเลยบาดักเลิกซื้อนมไปแล้ว มา สองพันนะ step ฟรีไดมะอะไรไม่มาเลยบอกมาแค่มาจินคู step แรกนะครับ ดาวสีฟ้าสองแล้วโอ้โหโอกาสแล้วว่าเรานี้ดูดีเนี่ย step ฟรีเนี่ยดราก้อนบอลด้วยนะครับ เดจาวูไหม แม่งเอ้ยบาดัก บาดักไม่ใช่ว่าเองสู้ในอวกาศหรอกเหรอ ฟูพาวเวอร์ไม่ใช่ rainbow นะครับ ยิงพลังคลื่นเต่า โอ้ goku มึงเก่งจังวะ มึงเก่งจังอะ goku อ่ะเอามือบังไปก่อนนะครับไม่อยากดูไม่อยากดู ไม่อยากลุ้นชะตากรรม มาจินคูเวอร์ชันเกรซไซยแมน ไซยาสกะโอ้โหหมาแม่งเอ้ยเฟอร์รี่ไม่เอา โอ้โห goku ไม่เอา เอาไดม้ามา goku ไดม้ามา เบต้าไดม้ามาอะไรก็ได้ไดม้าไม่เอามาจินคูแล้วอ่ะอือหือนี่ โอ้โหเชี่ยเอ้ย โอ้โหเขียวแป๊ดเขียวจัด เอา skip เลยกันไม่น่ามีอะไรนะครับ โอ้โหแม่งหลุดเลจัดเลยอ่ะโอเคนะครับ เก้าพัน ผมเงียบจัดอ่ะเดี๋ยวเรามา สองใบนะครับการันตี มา Red Fast Devigerian อะไรทุกอย่างนั่นแหละขอหน่อยโอ้โหเขียวการันตียังเขียวอีกเหรอ เฮ้ย ไอชื่ออะไรวะแม่งเอ้ยคนใหม่อ่ะกูเพิ่งพิมพ์ชมมึงไปอ่ะมึงเอากูเลยอ่ะตู้ถัดมาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมึง มึงหลุดเกินเลยที่ดูโกเชี่ยอะไรกูไม่ต้องการแล้วเฮ้ยมันกี่เปอร์เซ็นต์มันเนี่ยผมดูมึงนะ มันเป็นห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเพื่อนห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อกี้นี่เองอยู่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่อ่ะศูนย์จุดสี่อ่ะมันมันจำควรจะมาเลยไม่ใช่เหรอวะห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืมมึงอ่ะ vegeta มาอาจจะได้ก็ได้นะครับ vegeta มันมาเองอ่ะ แหมมีแบงแอคแท็กอ่ะบังไปไม่อยากดู skipping อะไรทั้งนั้นนะครับ โอ้โห มาดิ เออ โอ้โหเฉยแพ้ก็ยังโอเคมา ปุ่มเล็กด้วย ไปให้สุด สุดไปโงกุล เนี่ย คือถ้าอย่างเงี้ยไม่สุดนะครับ สุดต้องต้านพลังแพ้ ถ้าต้านพลังแพ้คือสุด ถ้าอันนี้คือดวงหมาผมพูดได้เลย อันเนี้ยไม่มี sparking แน่เลยผมว่า เนี่ยสี่แล้วอะ ห้าอะ หก อันนี้คือกากจัด ถ้าต้านไม่แพ้ด้วยอ่ะ คือแพ้ไม่สุดอย่างเงี้ย อันนี้คือกากจัดเลยบรมกากเลย โอ้โห จริงปะเนี่ยเพื่อน โอ้ชแวบอีกแล้วเหรอทำไมรู้สึกได้ชแวบบ่อยอย่างเลยนะครับ ผมได้ชแวบมาสองสามครั้งเลยนะเนี่ยเอามือปังปุ่ม skip ไว้ โอ้เทาเซอร์นะครับ ไม่เอา เอา vegeta โอ้เทาเซอร์สองตัวเลยปกติแล้วเนี่ย อ่ะทอร่า อ่ะ vegeta ไดมาโงกุลหรือ vegeta ไดมาก็ได้ สักตัวนึงอ่ะ กูขอตัวเดียว เดี๋ยวกูไปเพิ่มดาวเองเพื่อน แต่ในบ้า โอ้โห ช้างกูไม่ต้องการเพื่อน โอ้โหเก้าพันกูเกลี้ยงเลย กูเหลือร้อยเดียว โอ้โห ไม่มีเลยว่ะ แล้วมันขาดไป step นึงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คเช็คแป๊บนึงนะ เช็คเพชรหน่อยดิ เอาเลยครับ ตอนนี้เหมือนแบบว่ามันมี raid boss เข้ามานะ ผมเลยต้องฟาร์ม raid boss ก่อนนะครับ เอาว่าเดี๋ยวผมไปฟาร์มแป๊บนึงกันหาเพชรเพิ่มก่อน เอาอย่างน้อยให้จบ ให้มันจบบน step กันในคลิปนี้เผื่อมันมาไง หลังบ้านจะได้ไม่ต้องระเหี่ยใจตอนหลังนะครับ ไป let's go มาแล้วผมกลับมาแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยกลับมากับพันเพชรจนได้แล้วนะครับ ไปฟาร์มมาตั้งนานกว่าจะได้ มาในที่สุด หนึ่งพันสุดท้ายกับ vegeta หรือ goku นะครับกูขอตัวเดียวไม่ได้เลยไม่ได้เกม โอ้โหแม่งเอ้ย บาดักที่ไม่มาก็เหมือนลุงโทชิที่จากไปอ่ะพลังคลื่นเต่าไปหนึ่งนัดนะครับ รอบนี้เป็น golden pool นะรู้สึกจะเป็นรอบแรกเลยนะครับที่ได้ golden pool เนี่ย การันตี sparking ตุยอ่ะโอเคมา ไหลไปนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามอ่ะ ตัวที่สี่อ่ะ ตัวที่ห้าอ่ะ หก อือหือ โอ้โห อ่ะให้มา sparking โอ้โหมายิงคู่อีกแล้ว เฮ้ยมันมันสองตัวเลยนะเนี่ยมาจินคูเนี่ยคือโอ้โหมันตัวใหม่มันก็ดีครับแต่มึงเอาตัวหน้าตู้มาก่อนได้ไหม มันบวกอะไรเนี่ยไดมะเหลืองน้ำเงิน โอ้โห ไม่ได้อยากได้เลยอะ มา step ฟรีสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับไม่มีที่เก็บแล้วนะผมไม่ต้องเติมยัดอย่างเดียวแล้ว มา Diligence อื้อหือเขียวอีกแล้วครับ เขียวขจีอ่ะ เขียวส่วนใหญ่ได้ยากมาก ยากจะจัด โอ้โหแม่งเอ้ยไม่เห็นบาดักเลย โกลเด้นพูนะครับ โงคุณสายตาแม่งมุ่งมั่นมาก คิดว่าน่าจะทำให้ผมได้ มาลูกฟันชนะหนึ่งตัว โอเค มาพับจอเลย มาขอตัวเดียว Vegeta โงกุลอะไรก็ได้ อือหือขอหน่อย ขอหน่อย ขอนิดนึง อุ้ย fake fake away โอ้โหขอหน่อย หมา โอ้ย หลุด เอ้ย ยังมีอีก โอ้โห แมง มึงหลุดมั่วหลุดซั่วกันไปหมดเลยเพื่อน โอ้โห มันหลุดเลทกันมั่วซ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 ั่วไปหมดเลยแม่งเอ้ย เราไม่มีเพชรแล้วนะครับ หมดตูดแบบ หมดตูดเลียวชิดอ่ะ โอ้โห หมดตูด นี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่ารอบแรกนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่ได้ในปีนี้นะ ตู้ของปีนี้เนี่ย เปิดมาเนี่ยผมได้หมดนะครับ แต่เพิ่งมาเลยแหละ ตู้นี้เนี่ยไม่ได้ว่ะ แม่งเอ้ย ไม่ออกเลย โคตรเกลือ เฮ้ย ไหนครับ ก็เอาไว้เจอคลิปหน้ากัน คลิปนี้แม่งเกลือชิบหาย จบด้วยความเศร้าไปนะครับ เจอคลิปหน้าคงไม่ได้ดูรีวิวนะฮะ ดูช่องอื่นแล้วกัน Let's go.